สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
มิ้นค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะคุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะกับเสื้อยืดคุณผู้ชายเน้นเป็นงานสีดำนะเอาง่ายๆตัวนี้จะเป็นดำล้วนนะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นงานรวมนะคะได้ทั้งงานญี่ปุ่นแล้วก็งานอเมริกาล็อตไอทีนะคะเป็นสินค้าของทางบริษัท
ค่ะ
BUC ราคาค่ะลูกค้าจ๋าราคา 8,000 บาทนะคะน้ำหนักนะคะ45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะคุณลูกค้าจ๋า200ถึง250 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้น 32 บาทนะคะ
ใช่
ยืดดำยืดดำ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 ทุกตัวสีดำล้วนคุณลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆรหัสนี้เน้นเป็นงานสีดำนะคะ
ค่ะเยืดสีดำใช่ค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุน32 บาทเท่านั้นขายงานเสื้อยืดสีสันอยู่แล้วแนะนำหมวดนี้เพิ่มเติมนะคะ
แรงเลิกค่ะ แรงเลิกจ้า
กิวเดนจ้า
ป้า ดหยิบขึ้นมาทำไมสกรีนสวยจังตัวนี้
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคุณลูกค้าจ๋าว่ามีเป็นสกรีนมีเป็นหัวเดือดหัวไม่เดือดมีเป็น
ของพี่แอ๋วอะไรเอ่ย
เน้นเป็นรูปภาพเน้นเป็นลายโฆษณา
ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าเน้นเป็นตอง 3A เน้นเป็นรูปแบบเน้นเป็นสไตล์แบบไหน
ค่ะ
นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
Rolling Stone จ้า ลูกค้าจ๋า Rolling Stone นะคะลูกค้าจ๋าลายมาแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้นะคะต้นทุน32 บาทเท่านั้นนะคะ
ได้ค่ะผ้า50 50จ้ะคุณลูกค้าจ้ะตัวนี้เป็นผ้า50 50จ้า
ตัวนี้เป็นของ Rolling Stone นะคะป้ายคอโดนตัดไปนะ
ตอง 3A ค่ะ ตอง 3A
พี่แอ๋ ว
มาแล้วยังไม่ไปไหนมาไหนเลยเด้อคุณลูกค้าจ๋าสวัสดีคุณลูกค้า7ท่านค่ะคุณพี่จ๋าตอง
ค่ะ
3A ใหญ่มาเลยนะคะตัวนี้เป็นของคัตตอนลอยนะลูกค้าจ๋าแล้วก็เป็นตอง 3A ใหญ่ๆมาเลยสวัสดีคุณลูกค้า8ท่านจากคุณพี่จ๋ากับรายการสุดท้ายของวันพฤหัสบดีที่สดใสค่ะกับเสื้อยืดสีดำ
ค่ะ ค่ะ
กลีนบ้างไม่กลีนบ้างนะลูกค้าจ๋าติดมาหมดนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าสกินรูปภาพสกินตัวหนังสือมีคะมาอยู่ในนี้เลยป้าดสกินไหมอ่ะลูกค้าจ๋าลุ้นหัวเดือดลุ้นหัวไม่เดือดการอยู่ในนี้เลยค่ะลูกค้าท่านไหนที่ขายอยู่แล้วมาดูได้นะอ่ะพี่แอลอันนี้ของพี่แอลค่ะอันนี้ให้พี่แอลค่ะ
ตอง 3A แดงค่ะคุณลูกค้าจ๋าใหญ่ด้วยสวัสดีคุณพี่9ท่านจ้าเสื้อยืดสีดำรายการสุดท้ายค่ะมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวนะคุณลูกค้าจ๋า
ค่ะ
CF ได้เลยพี่ไปหลายตัวแล้วนะตอง 3A นะ
ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้เป็นตอง 3A ใหญ่แล้วก็เป็นสีแดงด้วยนะเป็นเนื้อผ้าของคัตตอนรอยนะคะ
ค่ะ ของบิ๊เป็นพูม่าค่ะลูกค้าจ๋าพูม่า
ป้า สกรีนได้ด้วยนะมิน
ค่ะสวยเลย
ตอง 3A แล้วก็สกรีนได้ด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจะเป็นสกรีนรูปภาพแบบนี้มีมาค่ะต่อด้วย Under Armour ค่ะ
โอ้โหแบรนด์รัวมาก
แบรนด์ ไม่พักเลยค่ะ
รัวกันเลยอะสกรีนสวยๆสไตล์แบบนี้นะคะ ลูกค้าจะอาจจะมีมาบ้าง
ค่ะ อันนี้
อะไรนะคะอ๋อ
เฮอร์เน็ตจ้า
อ่ะตัวนี้เป็น Make in ค่ะโรหาจาก USA นะคะ ตัวนี้เป็น Make in USA แล้วไซส์ประมาณไซส์ M นะลูกค้าจ๋าพลาดไม่ได้เลยสำหรับเสื้อยืดฟุตบ้าง
ค่ะ
Gildan บ้างนะคะลูกค้าจ๋านะคะเฮอร์เน็ตบ้างนะคะ แต่ว่ากระสอบนี้ตอง 3A รัวมาเลยเด้อสนใจกระสอบนี้ได้ตามรีวิวนี้ค่ะคุณลูกค้าจ๋าเพราะว่ามีแค่กระสอบนี้
ค่ะ
กระสอบเดีย
กระสอบเดีย
วได้ตามรีวิวนี้เลย
ว
คุณลูกค้าจ๋าหยิบไปสลับชิ้นไม่มีแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะมีสกรีนรูปภาพมีสกรีนตัวหนังสือเป็นสีพื้นมีคะมาอยู่ในนี้ลูกค้าจ๋าแต่ที่แน่ๆเจอไปมี Rolling Stone ค่ะลูกค้าจ๋ามีตอง 3A มีแชมเปี้ยนมีพูม่าค่ะ
มีไนกี้ค่ะ
ปาดแบรนด์ไม่พักเลยค่ะ
ใช่ ค่ะ
สนใจสามารถ CF ได้นะคะ
ใช่ ค่ะ ไม่ได้ขายเสื้อขาว
เอาเสื้อดำค่ะ
ไม่ได้ขายเสื้อสีสัน
เอาเสื้อดำค่ะ
เอาเสื้อดำตัวนี้เป็นรหัสเสื้อดำล้วนค่ะคุณลูกค้าจะรหัสเสื้อดำล้วนนะคะ สุดคุ้มค่ะคุณลูกค้าจะ F ได้ F กันเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะมารุ้นกันเลยลูกค้าจะใครที่ขายงานเสื้อยืดอยู่แล้วแนะนำค่ะลูกค้าจะรับเป็นกระสอบนี้ได้เลยได้ตามรีวิวทุกตัวเลยค่ะลูกค้าจะจ่ายยอด 8,000 บาทได้ทั้งกระสอบเลยนะได้น้ำหนัก45กิโลนะคะ
ใช่ค่ะคุ้มมา
คุ้มจร
กิรัวกันเลยจ้า
ง คะ
วัน่นี้เราให้พนักงานมาช่วยดูผ้า50 50ให้ค่ะ คุณลูกค้าจ๋าแต่ตอนนี้เอาผ้าคัตตอน100ไปก่อนนะคะเอาคัตตอน100ไปก่อน
ค่ะ
แต่ว่ารู้อย่างเดียวว่าตอง 3A มาเยอะอยู่ดอ
เยอะอยู่จ้า
แล้วก็เป็นแบรนด์อย่างอื่นเป็นไนกี้เป็น Quiksilver นะคะเป็นของอะไรอีกค่ะ
ค่ะ Quiksilver ค่ะเป็น Rolling Stone ค่ะ
Rolling Stone แล้วก็อีกนะจ๊ะ
เป็นพูม่าเป็น Under นะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็เป็นไนกี้นะคะ
เป็นแชมเปี้ยนจ้า
เป็น Gildan จ้า
นี่สวัสดีคุณลูกค้า9ท่านจากคุณพี่จ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอุ้ยแชมเปี้ยน
ค่ะ ปาดอ่ะเป็นสีพื้นอันมีติดมาบ้างนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะคุมยั่วๆเลยต้นทุน32 บาทค่ะลูกค้าจ๋าเอาไปสะบัดสะบัดนะคะซักรีดดีๆค่ะลูกค้าจ๋าอัพทำราคาได้นะคะ
ใช่ค่ะ บางตัวก็สามารถเอาไปซักเอาไปรีดหรือขึ้นไม้แขวนขายได้เลยก็มีนะคะ
ค่ะ
แล้วแต่ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าอยากขายเป็นสไตล์แบบไหนยังไงนะแต่ถ้าสนใจกระสอบนี้นะคะ
Abercrombie จ้ะ
ได้ตามรีวิวนี้เลย แล้วก็มีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวนะคะ
กระสอบนี้กระสอบเดียว
จะเน้นเป็นงานเสื้อยืดสีดำคุณผู้ชาย
ใช่ค่ะ
คุณผู้หญิงอยากใส่ก็ใส่ได้ค่ะ คุณลูกค้าจะสามารถใส่ด้วยกันได้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเรื่องสกรีนนะคะลูกค้าจะไม่ได้การันตีนะคะว่าจะเป็นสกรีนแบบไหนมาเยอะหรือมาน้อยจะเป็นสีพื้นมาเยอะหรือเปล่านะคะได้ตามรีวิวทุกตัวเลยค่ะลูกค้าจะมีสกรีนบ้างไม่มีสกรีนบ้างสกรีนรูปภาพบ้างสกรีนตัวหนังสือบ้างนะคะ
ใช่ ค่ะ คุณลูกค้าจ๋าสุดคุ้มเลย F ได้ต้องรีบ CF แล้วนะคะ คุณลูกค้าจ๋าอย่ารอช้ากันเลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋า กับเสื้อยืดของเราตัวนี้จะเป็นงานรวม ข้อดีของงานรวมนะลูกค้าจะได้ทั้งแบรนด์รวมได้ทั้งไซส์รวมด้วยแต่หลักๆก็จะเน้นเป็นงาน เสื้อยืดสีดำคุณผู้ชายนะคะ พูม่าอุ้ยสวัสดีคุณลูกค้า 12 ท่านค่ะ คุณพี่จ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ชูกี้ค่ะ
ตัวนี้เป็น Make in US นะคะ
เป็นโฆษณาการ์ตูนแบบนี้ค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆแบบนี้นะคะบางตัวนะคะที่หยิบให้ดูนะคะอาจจะเป็น เป็นตัวงานวินเทจหรือเป็นรุ่นที่ลูกค้าตามหาอยู่ก็ได้นะคะ
ใช่ ค่ะ ตัวนี้เป็นรูปธงชาตินะคะ ลูกค้าจ๋าแล้วก็เป็น USA นะคะ
บานาน่าจ้า
โอ้หลากหลายจริงหลากหลายหลากสไตล์อย่ารอช้าคุณลูกค้าจ๋ามีแค่ลูกนี้ลูกเดียวขายแนววินเทจอยู่แล้ว
ค่ะ
ขายเสื้อยืดอยู่แล้วรายการนี้ไปค้าไปเสริม
แจ็คโรสค่ะ
ไปขึ้นไม้แขวนขายได้คุณลูกค้าจ๋าไปอีกสักหนึ่งแบรนด์จ้า
อันนี้เป็นของแจ็คโรสนะคะลูกค้าจ๋า ปาด
H&M ค่ะ
อ่ะสวยๆเลยค่ะลูกค้าจ๋าเป็นสกรีนแบบนี้เลยมีมานะคะลูกค้าจ๋าต้นทุน32 บาทเท่านั้นนะคะ ให้ลูกค้าดูสกรีนนะคะ
ไปต่ออีกหนึ่งแบรนด์จากคุณลูกค้าจากกับแบรนด์ไนกี้ค่ะ
ปาดอ่ะเป็นสกรีนตัวหนังสือค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆเลยนะคะ CF ได้ค่ะลูกค้าจ๋าได้ตามรีวิวทุกตัวแน่นอนนะคะแก๊ปจ้า
โอ้ไม่พักกันเลย คุณลูกค้าจ๋าไม่พักกันเลยต้องรีบ CF แล้วนะคะลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้ CF ได้เลยค่ะ ไม่ต้องลุ้นเลยค่ะ เพราะว่าได้ตามรีวิวนี้ทุกตัวค่ะหยิบไปไม่มีแน่นอนนะคะคุณลูกค้าจ๋าได้ตามรีวิวนี้นะคะ
ดิสนีย์ค่ะ ดิสนีย์ลายมิกกี้เมาส์จ้า
อะไรนะคะ ตัวนี้เป็นของซูเปอร์แมน
ค่ะประชันกันค่ะพี่แอ๋วค่ะเป็นประชันกันเลย
แต่ว่าอันนี้เราไม่แน่ใจว่า50-50 หรือเปล่านะคุณลูกค้าจ๋าอันนี้เป็นของซูเปอร์แมนนะคะลูกค้าจ๋าเนี่ยค่ะซูเปอร์แมนนะคะ
บาสสกรีน
สกรีนเขาอาจจะแบบว่าตัวหนังสือเขาอาจจะไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะอากิลเด้นจ้า ลูกค้าจากอากิลเด้นก็มีมาอยู่ในนี้อ่ะต่อด้วยฟิลล่าจ้า
Welcome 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 to Thailand ค่ะคุณลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็น Welcome นะ Welcome โอ้ย
โอ้ย อ่ะ
Welcome ค่ะอันนี้เป็น Welcome cotton ลอยนะคะ Welcome หลายๆเลยเจ็บคอไปเลย
วิวคอม
อันนี้เป็น Welcome นะคะแชมเปี้ยนจ้า
ค่ะ มา
อู้แบรนด์เยอะมาก
แชมเปี้ยน ไม่พักเลย
แชมเปี้ยนค่ะลูกค้าจ๋าแชมเปี้ยน1919 USA นะคะ
อันนี้เขียนว่า wallet frame นะคะลูกค้าจะเรื่องแบรนด์เรื่อง ลวดลายแต่ละตัวนะคะลูกค้าจะอาจมีแตกต่างกันไปบ้างนะคะอุ้ยอันนี้น่าจะเป็นนักร้องนะคะ
50-50 ค่ะ ผ้า50-50จ้า
ป๊าด อ่ะคุ้มๆเลยค่ะลูกค้าจ๋าอันนี้สกรีนจ้ะอันนี้เน้นสกรีนมาเลยอันนี้เรื่องแบรนด์เดี๋ยวให้ลูกค้าเป็นลุ้นอีกรอบนะคะลูกค้าจ๋า
Uniqlo ค่ะ
อาจจะเป็นแบรนด์บ้านเขามีติดมานะคะกิลเด้นจ้า
ได้ ค่ะ
อ่ะ
Hollister ค่ะ
ป๊า
โอ้โหแบรนด์ไม่พักกันเลยนะคะลูกค้าจ๋า
ด แชมเปี้ยนจ้า
รัวมา กสนใจ CF เลย คุณลูกค้าจ๋าราคา 8,000 บาทนะต้นทุนต่อชิ้น 32 บาทค่ะลูกค้าจ๋าซื้อเยอะเรามีราคาที่ลดเยอะ แต่เสื้อยืดตัวนี้มีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวหมดแล้วหมดเลยนะคะคุณลูกค้าจ๋าแล้วก็ได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะ
ค่ะ
หรือว่าคุณลูกค้าจะซื้ออย่างอื่นให้ครบยอด 20,000 ได้ลด 1,000 บาทก็ได้นะได้เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคของเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าจะ CF หน้าไรก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะ inbox เข้ามาก็ได้นะคะหลากหลายช่องทางในการติดต่อบัคไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นของ Adidas จ้า ไม่แน่ใจว่าเป็นของสโมสรอะไรนะจ๊ะ
ป๊า ด อ่ะสวยๆเลยค่ะลูกค้าจ๋าคุ้มๆเลยอันนี้น่าจะเป็นจัดดูอิดไหมเอ่ย
Uniqlo จ้า
ป๊าด
โอ้โหแบรนด์รัวเลยอ่ะ แบรนด์ไม่พักกันเลยนะ ลูกค้าจ๋าสำหรับเรื่องแบรนด์นะคะ ลูกค้าจ๋ารัวมากนะคะ
ค่ะ
มีแค่ลูกนี้ลูกเดียวนะ คุณลูกค้าจ๋าหมดแล้วหมดเลย โอ้ผ้า50มาจ้ามาจ้า50 จ้า
โลเกอร์เอ็ดวอร์ดนะคะ
อะไรนะคะ
โลเกอร์เอ็ดวอร์ดนะคะ
ตัวนี้เป็นผ้า50 50ค่ะลูกค้าจ๋า50 50นะคะ โอ้โห
อ่ะ Uniqlo ค่ะเขาแรปมากับดราก้อนบอลจ้า
โอ้โห ปกติเราจะ เจอกันกับอะไรนะดิสนีย์เนาะ
ค่ะ
ดิสนีย์แต่ว่าอันนี้แบบรวมกันอย่างอื่นด้วยอ่ะไปต่อจ้า
มาเยอะเลยค่ะ
ตัวนี้ค่ะคุณลูกค้าจ๋าเป็นของฟุตนะแต่สกรีนเขาสวยนะ โอ้โหดูค่ะ สกรีนคือแน่นมากคุณลูกค้าจ๋าสวยเลยนะคะ
สวยเลยค่ะลูกค้าจ๋า
มิ้นไม่ต่อคิวเลยค่ะมิ้นค่ะ
ไม่ค่ะหนูชอบรัดคิวค่ะหนูเป็นคนไทยนะคะพี่แอลค่ะอ่ะสวยๆเลยค่ะลูกค้าจ๋า CF ได้เลยอันนี้ Monster จ้า Monster ก็มานะ ลูกค้าจ๋าเรื่องสกรีนนี่คือมาแบบว่าคะมาเลยเรื่องงานแบรนด์ก็คะมาเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ ค่ะ
อันนี้หมู
แบรนด์เราเจอเยอะอยู่นะคุณลูกค้าจ๋า
อันนี้น่าจะเป็นหมูบินนะคะ ปาดอันนี้แวนจ้า อ่ะ
โอ้โหสกรีนคือแน่นมากอะ
ค่ะ
สกรีนมีตั้งแต่ด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ผ้า 50นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นสกรีนแน่นๆประมาณนี้นะคะโอ้ดูลูกค้าจ๋าแต่ว่าอันนี้เป็นของคัตตอนลอยนะคะแต่สกรีนด้านหน้าของเขาเป็นประมาณแบบนี้ค่ะ สวยเลยแต่ต้องรีดนิดนึงนะคะเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดสีไม่สดอาจเจอบ้าง 5-15% ค่ะ ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะคุ้มๆเยอะๆเลยค่ะ 8,000 บาท 8,000 บาทเท่านั้นกระสอบนี้ได้ตามรีวิวทุกตัวแน่นอนนะคะ อ่ะรีบอกจ้า
โอ้โห รีบอกค่ะ
พี่แอลยอมแพ้หนูไหม
ไม่ยอมจ้า
จ้า มาต่อจ้า
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมแน่นอนค่ะ ไม่มียอมค่ะสำหรับรหัสนี้ค่ะ สูสีกันเลยค่ะ รีวิวสองคนนะคะ ไม่ทันนะ
ค่ะ
ต้องเอามาคนช่วยเหลือนะคะ ลูกค้าจ๋า
มาจากญี่ปุ่นคนหนึ่งนะคะมาจาก
จ้า แอฟริกาคนหนึ่งโอ้ยหยอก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 ดูสีผิวแล้วนึกว่ามาจากญี่ปุ่นคนหนึ่งนะแล้วก็อีกคนนึงมาจากแอฟริกานะลูกค้าจ๋าอีกคนนึงนะอีกคนนึงนะคะคนนี้ค่ะ
USA โอ้โหโอ้โห ค่ะ
คนนี้ค่ะ มาจากแอฟริกา แล้วก็อีกคนนี้มาจากญี่ปุ่นหยอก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 ค่ะลูกค้าอ่ะอย่าเสื้อยืดสีดำงานรวมคุณลูกค้าจากข้อดีของงานรวมได้ทั้งไซส์รวมแล้วก็ได้ทั้งแบรนด์รวมสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจค่ะ คุณพี่จ๋าได้ตามรีวิวนี้เลยนะ ได้ตามรีวิวนี้ทุกตัวหยิบไปสลับชิ้นไม่มีแน่นอน ไล่แบรนด์อีกสักครั้งดีกว่าค่ะ
ค่ะ Rolling Stone ค่ะ Gap ค่ะ
พูม่าค่ะ
Fila ค่ะ Nike ค่ะ Dragon Ball ค่ะลูกค้าจ๋า
Welcome ค่ะ
Uniqlo ค่ะ
ตอง 3A ค่ะ
ปาร์แล้วก็แบรนด์อะไรนะ
ฟู้ดกิลเด้นค่ะ
มีค่ะ
แชมเปี้ยนค่ะ
ค่ะ
ไนกี้ค่ะ
ไปแล้วค่ะ
Rolling Stone ค่ะ
Rolling Stone ค่ะ American Eagle ค่ะ
แล้วก็อะไรนะ
อะไรเอ่ย
Hanes ไหมคะ
Hanes ค่ะมาค่ะ
Hanes ค่ะ
ค่ะ
Hanes ค่ะ แต่ว่าพลาดไม่ได้ก็อาฟุตแล้วก็กิลเด้นนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เราก็ประมาณการค่ะ เรื่องรายละเอียดยังไง เดี๋ยวให้คุณลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบจ้า อุ้ย Uniqlo จ้า Uniqlo นะลูกค้าจะร่วมกันกับของดิสนีย์นะคะ เป็นของมิกกี้เมาส์นะคะ ขออนุญาตทวนรายการค่ะ
ค่ะ
คุณลูกค้าจ๋าสำหรับรายการนี้เป็นเสื้อยืดสีดำคุณผู้ชาย คุณผู้หญิงใส่ได้ คุณผู้ชายใส่ดีนะคะ ตัวนี้เป็นงานรวม นะคะคุณลูกค้าจ๋าเป็นงานรวม ได้ทั้งงานญี่ปุ่นแล้วก็งานเมกาล็อตไอทีเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคค่ะ ราคา 8,000 บาทค่ะ น้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะ คุณลูกค้าจ๋า 200-250 ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะ ประมาณการ 32 บาทค่ะ
แมนยู ค่ะ แมนยูจ้า อ่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG เบอร์โทรนะคะหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะบัคของเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะฝากไว้อีก2ช่องทางคือช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ